กระทงหาซื้อได้ข้างทาง คนข้างๆหาซื้อได้ที่ไหน แต่ถ้าอยากได้รถสวยถูกใจให้มาที่เสรีไทยนะคะ กับ TOYOTA REVO Single Cab สองจุดสี่ N C ตอนเดียวตู้ทึบเชิงพาณิชย์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาสุดประหยัดเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแหม่มก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกเช่นเคยนะคะ กับตอนเดียวตู้ทึบเชิงพาณิชย์นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาสุดคุ้มเลยค่ะ วันนี้เพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาท ลูกค้าประวัติดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ตู้ของเราก็มาตรฐานนะคะ ความสูง สองเมตรสิบ จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมภายนอกและภายในรถกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้โฉมหน้าใหม่โฉมหน้าหล่อๆแบบนี้เรียกว่าโฉมหน้าหมูป่านั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ กระจังด้านหน้าก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวได้อย่างลงตัวมาก ส่วนดวงไฟนี่เลยนะคะ เรามีเขี้ยวนะคะ ที่เรียกว่าหน้าหมูป่าก็เพราะว่ามันมีเขี้ยวแบบนี้เลยค่ะ ดวงไฟนะคะ ก็ดวงใหญ่กลมโตใส่กิ๊กนะคะ ไม่มีคราบเหลืองใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ถัดมาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ ล้อเราก็ได้อ่าคู่หน้าก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ แบบนี้เลย ยางนะคะ ก็เป็นยางใหม่แกะกล่องทั้งสี่เส้นเลยนะคะสำหรับยาง ถัดมาด้านข้างของตัวรถก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้เราจะเรียกว่าไฟเลี้ยวทับทิมนั่นเองนะคะ ที่ติดมาให้กับตัวรถ คันนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ หรือว่า สองพันสี่ นั่นเองนะคะ แต่บอกเลยว่าแรงแน่นอน กระจกนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านตัดกับสีตัวรถเช่นกัน ด้ามจับก็จะเป็นสีดำเช่นกันค่ะ ถัดมาดูในส่วนของล้อด้านหลังกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นล้อกระทะผ่าบรรทุกนะคะ ยางนี่เลยก็จะเป็นขอบ สิบสี่ ยางใหม่แกะกล่องเช่นกันนะคะ นี่เลยดอกยางหนาๆ เน้นๆกันไปเลย ถัดมาในด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่เลย ดวงไฟใหญ่กลมโตแน่นอนนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติ ไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้ครบ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่เหล็กค้ำหลบป้ายให้นะคะสำหรับสายซิ่งที่อยากได้นะคะ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลย โอเค มาดูส่วนสำคัญของเรากันบ้างนะคะสำหรับตู้ทึบของเรา ความสูง สองเมตรสิบ ความสูงมาตรฐานนั่นเองนะคะ ภายใน ปุ๊บปุ๊บนี่นะคะสำหรับภายในก็จะเป็นไม้กระดานอัดแบบนี้เลยนะคะ แข็งแรงทนทาน จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยพร้อมวิ่งงานนะคะ ใส่ของได้เยอะมาก แม็กไลเนอร์ต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่มีชำรุดใดๆทั้งสิ้นค่ะ เดี๋ยวตามน้องแหม่มมาชมภายในรถกันเลยค่ะ นี่นะคะ ขออนุญาตขึ้นไปนั่งด้านบนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์เพียง หกหมื่น กว่าเท่านั้นใช้งานได้น้อยมาก ไฟหน้าจงหน้าจอก็คือยังอยู่ครบยังติดทุกดวงนะคะ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นนี่เลยหน้าจอแบบทัชสกรีนนั่นเองนะคะ นี่นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลย เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual หก speed นะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่าย ส่วนคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะคะ นี่เพดงเพดานคือสะอาดสะอ้านมากนะคะสำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจก็รีบจองมาเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับรถที่น้องแหม่มพามารีวิววันนี้กับตอนเดียวตู้ทึบเชิงพาณิชย์สำหรับลูกค้าที่มองหาอยู่อยากได้ออกไปวิ่งงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งเฟรชวิ่งส่งไปรษณีย์นะคะ รีบมาทางนี้เลยกับราคาสุดคุ้มนะคะ คันนี้เพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ และตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นต้อนรับวันลอยกระทงนะคะ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ช่วยผ่อนยาวถึงปีหน้านะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้งหรือว่า สามหมื่น กิโลนั่นเอง ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้น ยังไม่หมดนะคะ เรายังมีขับฟรียาวๆ เก้าสิบ วันให้อีกด้วย ใครที่สนใจก็รีบยกหูเลยนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้า แปดแปดเจ็ดเจ็ด หรือโทรมาอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์เก้าห้า ศูนย์สามศูนย์ สี่ห้าห้าห้า นะคะ แล้วรีบจองกันเข้ามาเยอะๆนะคะ